The Moon Witchery สวัสดีค่ะ ก็กลับมาแล้วนะคะ ก็หายไปนานเลยนะคะ ในการทำคลิปเนาะ เพราะพอดีหมอติดภารกิจท่องเที่ยวไทยแลนด์อยู่ <laughs> นะคะ โอเค เดือนธันวานี้นะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ อืม เอ่อ ก็คือหนึ่งคำถามแปดบาทนะคะ ฟรี เอ่อ คำแนะนำจากไพ่นะคะ แล้วก็สามคำถามยี่สิบแปดบาทนะคะ ฟรีคำแนะนำจากไพ่นะคะ ห้าคำถามสี่สิบแปดบาทนะคะ ฟรีหนึ่งคำถามเนาะ แล้วก็มีแบบเหมารวมนะคะ ราคาสี่สิบสี่บาท ก็จะ ให้ไพ่เนี่ยบอกเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ แล้วก็ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ อืมแล้วก็มีแบบไม่จำกัดคำถามนะคะ ถามได้ภายใน สิบสอง ชั่วโมงค่ะนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท แล้วก็ราคาเหมา สิบห้า วัน สามร้อยแปดสิบแปด บาท สามร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ ถามแบบไม่จำกัดนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ คลิปแรนดอมเนาะ เราก็จะมาดูดวงความรักนะคะ ของคนเกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ซึ่งหมอไม่ได้ทำมาหลายอาทิตย์แล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทำนะคะ เอ่อ ของคนเกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เหมือนเดิมนะคะ ประจำสัปดาห์วันที่สองนะคะ ถึงวันที่แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะเป็นไงบ้างเนาะ เออ หมอก็จะมีแค่ไพ่สำรับเดียวนะคะ เดี๋ยวไว้กลับไปบ้านก็จะเปิดเหมือนเดิมเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคนเกิดวันจันทร์กันก่อนเลย เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้ อาจจะตรงหรือไม่ตรง ก็แล้วแต่เลยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทัก add ไลน์มาได้ หรือว่าช่องทาง Facebook หรือว่า TikTok ก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันคนเกิดวันจันทร์กันก่อนเลยนะคะ ดวงความรักคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ประจำวันที่สองถึงแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นไงบ้างนะคะ หมอขอห้าใบเนาะ ดวงความรักคนเกิดวันจันทร์นะคะ จะเป็นไงบ้างเนาะ หมอขอห้าใบนะคะ สี่เหรียญนะคะ อุ้ยแม่ โอ้ย สี่เหรียญสี่ดาบนะคะ ความ อุ้ย ความรักคนเกิดวันจันทร์ สามเหรียญนะคะ เดอะซันนะคะ แล้วก็เก้าเหรียญนะคะ อืม ความรักคนเกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้เนาะ เดี๋ยวดูใต้สำรับซิ ใต้สำรับเป็นเจ็ดดาบ เจ็ดดาบคืออะไรคะ เจ็ดดาบคือสามถ้วย สามถ้วยคือ The Lover ทุกคนถ้า ดูไพ่กันเป็นก็จะรู้เลยว่าหมายถึงอะไรนะคะ เจ็ดดาบสามถ้วย The Lover เนี่ย ขออีกใบหนึ่งให้ The Lover แล้วกัน The Lover คืออะไรคะ <laughs> ราชาเหรียญนะคะ คือหมอจะบอกว่า คนเกิดวันจันทร์เนี่ย คุณน่าจะ หึงหวงใครหรือเปล่า หรือว่ายังกอดเก็บความรู้สึกที่มี กับใครอยู่นะคะ แต่ไม่แสดงออกให้เขารู้ว่าคุณหึงหวงเขา หรือว่ายังมีเขาอยู่นะคะ อืม มีความคิดมาก คิดมาก คิดเยอะนะคะ แต่ว่าไม่แสดงออกนะคะ อืม เหมือนมีการวางแผนที่จะเข้าไปพูดคุย หรือว่าเจรจาหรือเข้าหาอยู่นะคะ อืม คือสิ่งที่คุณเป็นหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันทำให้คุณ คือคุณมีความสุขนะคะ ที่ได้คุยกับเขา ได้เจอเขา ได้รู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อใจคุณนะคะ เหมือนเขาแบบมีเสน่ห์มากๆอะไรอย่างเงี้ย มีความมั่นคงในตัวเองดูดีไปหมดนะคะ ตอนนี้เหมือนคุณก็เหมือนแอบส่อง แอบดู แอบมองเขาอะไรอย่างงี้นะ เออ แล้วหมอคิดว่า ความสัมพันธ์ความรักกับคนที่คุณนึกถึงเนี่ย ไม่คุณหรือเขาอะ เออ เป็นการ คุยกันหรือว่าเจอกันหรือว่ารู้จักกันแบบลับๆนะคะ เจ็ดดาบเนาะ เป็นความสัมพันธ์ลับปกปิดแอบทำ รักซ้อนหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ สามถ้วย The Lover ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วด้วยก็ได้นะคะ ที่จริงจังอยู่แล้ว แต่ว่าก็ดันมาชอบกันมาคลิกกันมาถูกใจกันอะไรอย่างเงี้ย นะ อืม คนวันเกิดวันจันทร์ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนเกิดวันอังคารค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อที่ดวงความรักคนเกิดวันอังคารประจำวันที่ สองถึงแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นไงบ้างคะ ดวงความรักคนเกิดวันอังคารค่ะ หมอขอ เอ่อ ห้าใบให้กับความรักคนเกิดวันอังคารสัปดาห์นี้เนาะ ไพ่ใบแรกค่ะ The Fool Hermit นะคะ น่าจะรักสันโดษมากๆเลย Page of Pentacles นะคะ คนเกิดวันอังคารเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบ เอ่อ ความร่ำรวยอะค่ะ อืม เนาะ ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แล้วก็สิบเหรียญ โอ้ย ช่างต่อกันมาก ใต้สำรับเป็น ราชาไม้หมอดูแล้วคุณน่าจะรักสันโดษมากๆ มีความสุข enjoy มากๆ ที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะคะ อืม แล้วก็คุณเหมือนคุณเน้น คุณเน้นเอ่อเรื่องการงานการเงินความมั่นคงให้กับตัวเองและครอบครัวของคุณเป็นหลักมากๆ ขยันทำงานมากๆ อยากมีความก้าวหน้าในชีวิตในเรื่องการงานความมั่นคงมากๆเลย เหมือนคุณโสดอะค่ะ คุณไม่มีใครนะ แต่หมอรู้สึกว่าคุณ เดี๋ยวดูเก้าดาบคืออะไร หมอเปิดเพิ่ม อืม เหมือนคุณเครียดคิดมากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนนะคะ แต่คุณรักเขานะ แต่มันเหมือนมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้คุณแบบ ทะเลาะกันขัดแย้งกันนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเครียดเป็นกังวลในความสัมพันธ์นี้ ไม่ยอมกันเลยเอาชนะกันมากๆนะคะ ขัดแย้งกันทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยนะ สัปดาห์นี้ก็จะประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ เดี๋ยวก็วนเวียนกลับมาหากันนะคะ อืม ยังอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่ เดี๋ยวก็กลับมา อืม ไปต่างคนต่างไปเยียวยาจิตใจกันก่อนอ่ะ แล้วเดี๋ยวก็กลับมาหากันใหม่ ตอนนี้คุณก็เลยมุ่งเน้นในการใช้ชีวิตของคุณไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ประมาณนี้คนเกิดวันอังคาร ต่อไปคนเกิดวันพุธค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูดวงความรักคนเกิดวันพุธค่ะ ประจำวันที่ สองถึงแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นไงบ้างนะคะ หมอขอห้าใบกับความรักคนเกิดวันพุธค่ะ ขอห้าใบความรักคนเกิดวันพุธหน่อย The Chariot ค่ะ เจ็ดดาบ แปดเหรียญ เด็กถือไม้ เออ แปดดาบนะคะ ใต้สำรับเป็น Temperance ขอหนึ่งใบให้กับแปดดาบ แปดดาบคืออะไรคะ ความรักของเกิดวันพุธ เอ่อ สิบเหรียญนะคะ ขอหนึ่งใบให้กับ Seven of Swords เจ็ดดาบหน่อย The Fool The Fool สามถ้วยนะคะ Temperance คือ สองเหรียญ The Chariot คืออะไรคะ พื้นที่น้อยไปหน่อยนะ The Chariot คือ เก้าเหรียญนะคะ The Fool คือสามถ้วย สามถ้วยคืออะไรคะ The Star The Star คือสี่เหรียญ โอเค get อืม คนเกิดวันพุธหมอคิดว่าคุณมีเรื่องของระยะทางหรือคนทางไกลหรือว่าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อืม อาจจะเดินทางไปหาใครสักคนที่คุณชอบ อืม รู้สึกดีด้วยหรือเปล่านะคะ ไปแอบส่องแอบดูแอบตามเขา <laughs> นะคะ อืม เหมือนความสัมพันธ์นี้มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเป็นรักซ้อนความลับปกปิดแอบคบแอบทำอะไรกันก็ได้นะ เออ เหมือนเป็นคนที่ทำงานหรือเปล่านะคะ ก็เลยให้ใครรับรู้ยังไม่ได้ออกแนวเพื่อนกันแต่ว่าไม่ใช่เพื่อนกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนปกปิดแอบคบกันก็ได้แอบคุยอะไรอย่างเงี้ย ก็เก็บเอาไว้ไม่ให้ใครรู้นะคะ แบบเป็นความสัมพันธ์อาจจะแบบวนๆเวียนๆไปๆมาๆก็ได้ หมอรู้สึกว่าเป็นเกี่ยวข้องกับการทำงานสายงานอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม แต่ว่าใครสักคนหนึ่งอาจจะมีครอบครัวแล้วหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจเนาะ สิบเหรียญ แต่หมอคิดว่าเป็นคนที่ทำงานหรือเกี่ยวข้องกับการสายงานของคุณนั่นแหละ มันเลยยังไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็วนเวียนกันไปมาอะไรอยู่เงี้ย เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวนัดกันแอบคบแอบเจอ แต่ว่ายังไม่ยังไม่บอกให้ใครรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเรื่องของระยะทางการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อืม ประมาณนี้ ต่อไปคนเกิดวันพฤหัสค่ะ โอเค ดวงความรักคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ประจำวันที่สองถึงแปดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นไงบ้าง ขอห้าใบความรักคนเกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้เนาะ ไพ่ใบแรกเป็น Judgment ค่ะ King of Swords หนึ่งเหรียญ สิบเหรียญค่ะ แล้วก็ Page of Wands นะคะ แล้วก็ใต้สำรับเป็น The Fool The Fool นะคะ คือ The Fool คือเก้าเหรียญ หมอคิดว่าสัปดาห์นี้คนเกิดวันพฤหัสนะคะ น่าจะมีการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนคิดแล้วก็ตัดสินใจ แล้วก็ตัดสินใจได้แล้ว ตัดสินใจแบบเด็ดขาดเลยด้วยซ้ำนะคะ อาจจะตัดจบหรือตัดสินใจเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่เราถามเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณกำลังจะไป ให้โอกาสใคร หรือไปขอโอกาสจากใครเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ อืม เขาอาจจะเป็นคนที่เคยเป็นครอบครัวของคุณมาแล้ว หรือเคยอยู่ด้วยกันกับคุณมาแล้วก็ได้นะคะ คุณอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาไปอีก step นึงอะไรอย่างเงี้ย อืม เหมือนตัดสินใจและเลือกแล้วว่าคนนี้แหละคือคนที่คุณอยากพัฒนาความสัมพันธ์ด้วย สร้างความมั่นคง พัฒนากันต่อไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ในช่วงที่คุณคิดที่ตัดสินใจไปแล้วเนี่ย ลึกๆอะหมอคิดว่าคุณยังสับสนอยู่ ยังไม่ชัดเจน ยังไม่รู้ว่า มันคือทางที่คุณเลือกเนี่ยถูกต้องไหม เพราะคุณน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆค่ะ คือเหมือนคุณอาจจะชอบที่จะอยู่คนเดียวได้ด้วย อะไรอย่างเงี้ย เหมือนชอบที่จะอยู่คนเดียวด้วย เหมือนแบบรักสันโดษหรือว่าชอบที่ตัวเองอยู่คนเดียวแบบเนี้ย แต่ว่าอีกใจหนึ่งอ่ะ คุณก็ต้องการที่จะมีครอบครัวหรือมีใครสักคนหนึ่ง เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ คนเกิดวันพฤหัสเนาะ เดี๋ยวต่อไปคนเกิดวันศุกร์ค่ะ โอเค ดวงความรักคนเกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่สอง ถึงวันที่แปดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นไงบ้าง ขอห้าใบความรักคนเกิดวันศุกร์เนาะ ไพ่ใบแรกค่ะ คนเกิดวันศุกร์ แปดไม้ The Tower ค่ะ Hierophant เจ็ดดาบ เจ็ดดาบออกหลายวันเลย <laughs> The Star นะคะ เดี๋ยวหมอขอขยาย The Star หน่อย เด็กถือไม้ เจ็ดดาบคือ The Face นะคะ เหมือนความศรัทธาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ The Tower คืออะไรคะ Queen of Cup นะคะ ใต้สำรับเป็นสองถ้วย หมอว่าคุณจะได้รับการติดต่อมาแบบกระทันหันจากใครสักคนหนึ่งที่คุณนึกถึงและรัก นะคะ เพราะ The Tower ขึ้นมาได้ ราชินีถ้วยเนี่ย เหมือนคนที่คุณนึกถึง คนที่คุณรอคอย คนที่คุณรัก นะคะ จะได้รับการติดต่อมานะคะ แปด แปดถ้วย เอ้ย แปดไม้ก็เป็นการติดต่อสื่อสารอยู่แล้วด้วยนะคะ The Tower ในที่นี้หมอคิดว่าอาจจะเป็นคนที่จบที่พังกันไปแล้วด้วย หรือว่าแบบกระทันหันนะคะ แต่หมอคิดว่าเขาจะติดต่อมาคือคนที่คุณนึกถึงน่ะ ที่คนที่คุณรัก คนที่คุณ อยากคุยปรับความเข้าใจจริงจัง ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ แอบคบความลับรักซ้อนอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกมีความสุข ประมาณนี้นะคะ อืม แล้วก็ตัดสินใจแล้วว่า คือยังรักอยู่อะ The Lover นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ซ้อนนะ หมอคิดว่า The Lover แล้วก็เจ็ดดาบนะคะ คือ The Star ขยายมาได้เด็กถือไม้เนี่ย มันเหมือนกับแบบ มีความหวังว่าจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่ายังรักกันอยู่มากนะคะ สองถ้วย อืม ประมาณเนี้ย คืออาจจะได้รับการติดต่อมาแล้วเพื่อปรับความเข้าใจ นะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้ก็อาจจะใครสักคนนึงอาจจะมีตัวจริงอยู่แล้วไหม หรือว่าเป็นรักซ้อนอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม แต่ว่าทั้งสองคนทั้งคุณและเขาก็รักกันนะคะ อยากมีกันและกันอยู่นะคะ ประมาณนี้ โอเค ต่อไปค่ะ เดี๋ยวไปดูความรักคนเกิดวันเสาร์นะ โอเคค่ะ ดวงความรักคนเกิดวันเสาร์ค่ะ ประจำวันที่สองถึงแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจะเป็นไงบ้าง ขอห้าใบความรักคนเกิดวันเสาร์หน่อย ราชาเหรียญนะคะ หนึ่งถ้วย สามถ้วย The Fool ค่ะ หนึ่งดาบ ใต้สำรับเป็น เอ่อ อัศวินเหรียญเนาะ The Fool คืออะไรขอหนึ่งใบกับ The Fool หน่อย The Star คือ หนึ่งเหรียญ สามถ้วยคือ Judgment Judgment คือ เก้าเหรียญ หนึ่งดาบคือ The Face โอเค คนเกิดวันเสาร์ อืม คุณน่าจะชอบใครหรือหนักแน่นแล้วก็รู้สึกถึงใครค่อนข้างมาก แต่ว่าคุณเป็นคนเหมือนไม่ค่อยแสดงออกค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขมากๆเวลาอยู่ด้วยนะคะ อืม คือคุณน่ะน่าจะโสดหรือว่ามีอิสระในตัวเอง หรือว่าอยากที่จะเริ่มต้น กับเขาคนนี้นะคะ ที่คุณนึกถึงคืออาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือเปล่า แล้วก็อยู่ดีก็เหมือนแบบรู้สึกชอบอะไรอย่างเงี้ย อาจจะออกเป็นแนวเพื่อนหรือว่าเป็นคนคุยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เจอทางสังคมหรือเพื่อนฝูง อีเวนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เหมือนแบบคลิกอะแบบชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าแบบ มันคิดถึงมันนึกถึงเขาอะไรเงี้ยก็ชอบอะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ ที่จะเริ่มต้นแล้วก็มีความหวังว่าจะได้รับโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกันใหม่อะไรเงี้ยนะ อืม เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อใจคุณมากๆนะคะ คุณรู้สึกแบบ เออ อยากตัดสินใจที่จะแบบ เออ ขอโอกาสได้เริ่มต้นกับเขาใหม่ เหมือน เหมือนจะแบบ มีการคุยกันนะ เดี๋ยวคุณจะเข้าไปคุยหรือว่า ไปเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม มีความหวังว่ามันจะเป็นไปได้นะคะ คุณมีความเชื่อว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะสามารถพัฒนาไปได้ จะได้ไปต่อประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวไปดู ความรักคนเกิดวันอาทิตย์ต่อเลยค่ะ โอเคค่ะ ดวงความรักคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ประจำวันที่สองถึงแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจะเป็นไงบ้างเนาะ ขอห้าใบความรักคนเกิดวันอาทิตย์หน่อย หกไม้นะคะ เด็กถือไม้ อู้ หนึ่งถ้วย อ้าว ห้าดาบ หนึ่งเหรียญนะคะ ใต้สำรับเป็นอัศวินถ้วยนะคะ อืม ต้องการที่จะเอาชนะใคร <laughs> เออ เหมือนคุณชอบใคร รักใคร อยากเริ่มต้น อยากได้รับโอกาส ก็เลยต้องเอาชนะ ให้ได้มาประมาณเนี้ยนะ อยู่ดีไฟก็ดับคืออะไรไม่เข้าใจเหมือนกัน แฟลชโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ เราก็ดูกันไปอย่างนี้แล้วกัน <laughs> โอเค แล้วก็เหมือนต้องการเอาชนะ เพราะว่าชอบ อยากได้รับโอกาสจากคนคนนี้ อยากเข้าหา อยากเป็นที่หนึ่ง อยากเอาชนะให้เขาชอบคุณให้ได้อะไรประมาณนี้ คนเกิดวันอาทิตย์อะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคนนี้ ฉันชอบคนนี้ ฉันจะเอาคนนี้ ฉันอยากได้คนนี้ คนคนนี้จะต้องให้โอกาสฉัน มาพร้อมแนวแบบอีโก้อะ อืม จะเอาชนะให้ได้อะ เพราะชอบคนนี้มากๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย อยากพัฒนาความสัมพันธ์มากๆ อยากได้คนนี้ เอาง่ายๆเนาะ โอเค คนเกิดวันอาทิตย์ก็จะประมาณนี้ แต่หมอคิดว่าจะประสบความสำเร็จอยู่นะ โอเค นี่คือดวงความรักของคนเกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันที่ สอง ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ยังไงก็ฝากดูคลิปย้อนหลังให้หมอด้วยเนาะ มีตั้งหลายคลิปนะคะ แล้วก็ เออโปรโมชั่นเดือนธันวาก็แจ้งไว้แล้วตั้งแต่เออต้นคลิปนะคะ ยังไงก็สนใจทักมาสอบถามกันเพิ่มเติมได้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ